ใครเข้ามาแล้วนะคะ น้องแป๊บฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ด้วย ใครเข้ามาแล้วนะคะ สวัสดีทักทายกันนะคะ ยามเย็นพี่ๆ ยามเย็นวันนี้อากาศดีๆเนาะ อากาศดีๆนะคะ ขอเบอร์ใหม่อีกรอบได้เลยค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง ขอสิบหลักอีกหนึ่งรอบนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หกเก้าเก้าเก้า นะคะ เบอร์น้องแป๊บนะคะ รถสวยมากนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ พี่ชรินนะคะ พี่ชริน คุณดาน่า ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หกเก้าเก้าเก้า นะคะ เบอร์นี้นะคะ ติดต่อน้องแป๊บได้เลยโดยตรงนะคะ ตัวนี้ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน ไม่ผ่านใคร ไม่ผ่านแอดมินอะไรนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หกเก้าเก้า เก้าสามตัวพี่ๆ ทักทายมาได้เลยนะคะ เบอร์จำง่ายนะคะ พี่ๆเบอร์จำง่าย สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วน้องแป๊บรบกวนฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ แล้วก็ฝากกดใจให้ด้วยนะจ๊ะ นี่ใครอยากดูรถ รถรุ่นไหน รถสวยใช่แล้วค่ะพี่ๆ รถสวยทั้งนั้นเลย รถสวยทั้งนั้นเลย มีรถเก๋ง มีรถตู้นะคะ กระบะก็มีพี่ๆ สายเชิงพาณิชย์น้องแป๊บก็มี สายเชิงพาณิชย์น้องแป๊บก็มีนะคะ จัดมาให้แล้ว สวยๆทั้งนั้นเลย จัดมาให้แล้ว สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ พี่ดาน่านะ พี่นุช นุชา นชานะคะ พี่ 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 พี่จดทันหรือเปล่า ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หกเก้าเก้าเก้า นะคะ สวัสดีช่องทางบ้านแดงนะคะ บ้านแดง นี่แดดแรงมาอีกแล้ว พี่ๆ แดดแรงมาอีกแล้ววันนี้ ไม่ต้องถามว่าทำไมเซลล์สาขานี้ผิวถึงคล้ำๆ ไม่ต้องถามว่าทำไมเซลล์สาขานี้ผิวถึงคล้ำๆ พี่ๆ สวัสดีค่ะพี่สดใส น้องแป๊บสวยน่ารักนะคะ น้องแป๊บสวยน่ารักนะคะ สวยใส เออ ทันครับ ขอบคุณมากเลย เบอร์นี้ แอดไลน์ได้นะคะพี่ เบอร์นี้ แอดไลน์ได้นะคะพี่ สอบถามกันเข้ามาได้เลย แอดไลน์ได้ค่ะพี่ ขอบคุณมากนะคะ พี่สามารถแอดไลน์มาได้เลย แอดไลน์มาได้เลยนะจ๊ะ ดูเก๋งดูกระบะ ก็คอมเมนต์สอบถามทักทายมาได้เลย ดูเก๋งดูกระบะก็คอมเมนต์ทักทายน้องแป๊บมาได้เลยนะคะ ทุกๆช่องทาง ทุกๆช่องทางนะคะ หรือพิมพ์มาบ้านฟ้าก็ได้นะคะ น้องแป๊บเสรีไทยรถสวย บ้านแดงก็น้องแป๊บเสรีไทยรถสวย วันนี้แบบแดดแรง แดดแรงมาก นี่เลยค่ะพี่ดูก่อนแสงแดดยามเย็นของเรา ลมนี่คือแบบแรงมาก พี่พี่ พี่ดูต้นมะพร้าวต้นกล้วย เออ แดด แดดแรงแล้วก็ลมแรงเหมือนกันนะคะ พี่ๆช่วงนี้ ฝนยังประกาศฝนตกอยู่เนาะ ฝนตกอยู่แต่ แต่ขอแบบอย่าตกเลย ไลน์ใช้ไม่ได้ค่ะ ได้นะคะพี่ ได้ ได้เลยนะ พี่ลองดูอีกทีหนึ่งนะคะ ลอง ลอง ลองดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่าลูกค้าก็ บันทึกเบอร์น้องแป๊บก็ขึ้นไลน์เลยค่ะพี่ ขึ้นไลน์เลย ไลน์ใช้ได้นะคะ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หกเก้าเก้าเก้า เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะจ๊ะ ไม่แน่ใจไม่ขึ้นเหรอคะพี่ ปกติลูกค้าก็ได้อยู่นะคะ ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ ปกติน้องแป๊บให้ลูกค้า มาทางเบอร์โทรได้เลยพี่ add แบบ add แบบเบอร์เนาะ add แบบเบอร์ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดูด้วยนะคะ เมื่อกี้ หกสิบเจ็ดสิบ คนดูก็สวัสดีทักทายกันด้วยนะคะพี่ๆ ยามเย็นวันนี้มาเจอเจอน้องแป๊บยามเย็น ลมพี่ๆดูลมก่อน ดูต้นไม้ก่อน แบบปลิวสว่อนเลยวันนี้ลมแรงมาก วันนี้ลมแรงมากขอบอกเลย บรรยากาศคือดีเนาะ น้องแป๊บมารีวิวนี่คือแบบ น้องแป๊บมารีวิวนี่คือแบบเหมือนจะปลิวพี่ๆ <laughs> เหมือนจะปลิวลายเครื่องผมใช้ไม่ได้ อ๋อ โอเค พี่ทักบ้าน บ้านฟ้าก็ได้นะคะ พี่ทักบ้านฟ้ามาก็ได้ พิมพ์ว่าน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยนะคะ พี่พิมพ์ว่าน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยมาได้เลยนะคะ บ้านบ้านฟ้า นี่ จำโลโก้ไว้ได้เลย มาเสรีไทยรถสวยโลโก้ม้าคู่นะคะ นี่เลยค่ะ รถสภาพสวยต้องมาที่เสรีไทยรถสวยนะพี่ๆ มีรถให้เลือกมากมายนะคะ เก๋งเล็กเก๋งใหญ่นะคะ กระบะแคบกระบะยกสูง กระบะสี่ประตู พี่อยากดูแบบประมาณไหน สอบถามคอมเมนต์มาได้เลย พี่อยากดูแบบประมาณไหน พี่สามารถคอมเมนต์สอบถามทักทายมาได้เลยเนาะ จัดง่ายออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก จัดง่ายออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะพี่ ลูกค้าประวัติดีนะคะ มีประวัติการผ่อนสินเชื่อบัตรเครดิตนะคะ ผ่อนดีผ่อนตรงพี่ๆ บัตรประชาชนใบเดียวก็ออกรถได้นะคะ บัตรประชาชนใบเดียวก็ออกรถได้นะคะพี่ๆ เออ นี่ มาดูกันได้ มาดูกันได้นะคะ นี่ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราทำคลิป เดี๋ยวเราดูคันด้านหลังพี่ๆ คันนี้เลย โฟร์ wheel นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ มีคันไหนบ้าง พี่ทองเจือ พี่ทองเจือสนใจเป็นคันไหนเอ่ยจ๊ะ นี่ พี่ทองเจือสนใจเป็นคันไหนคะ พี่ทองเจือสนใจพนันคันไหนสอบถามได้นะคะ นี่ ตัวนี้นะคะ รีโว รีโวเข้าใหม่ ที่ไหน ร้านน้องแป๊ปเสรีไทยรถสวยค่ะพี่ เสรีไทยรถสวยนะคะ มีสามสาขาค่ะพี่ มีกรุงเทพบุรีรัมย์ มี มีกรุงเทพสุราษฎร์นะคะ ขออภัย มีกรุงเทพกับสุราษฎร์ค่ะ พี่สนใจเป็นตัวไหนเอ่ยคะพี่ทองเจือ นี่นะคะ พี่ พี่หนู พี่ณชา ติดได้ไหมคะ พี่ณชาได้ไหม ทักมาบ้านฟ้าได้ไหมคะ น้องแป๊ปเสรีไทยรถสวย บ้านฟ้าน้องแป๊ปเสรีไทยรถสวย ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะ พี่สดใสฝนตกหรือเปล่า พี่สดใส พี่สดใสคะฝนตกหรือเปล่าคะ บ้านพี่สดใสฝนตกหรือเปล่า ช่วงนี้นะคะฝนมาบ่อยมาก ฝนมาเยือนบ่อยมากนะคะ อากาศก็แบบ อากาศชุ่มฉ่ำด้วยน้ำฝน ชุ่มฉ่ำด้วยน้ำฝน ตัวนี้นะคะ ยาริสนะคะ หนึ่งจุดสอง สปอร์ต นะ ยาริส เอทีฟ หนึ่งจุดสอง สปอร์ต ตัวนี้ได้ปียี่สิบสอง ปี เอ้ย ไม่ใช่ขออภัยพี่ๆ ปียี่สิบสี่เนาะ ตัวนี้ปียี่สิบสี่ ไม่หลักหมื่น จากไม่หลักหมื่น ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้เป็นตัวหน้าใหม่เลย มีสวยๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ ที่นี่เน้นรถสวยนะคะ คุณภาพเกรด เอ เน้นรถสวยคุณภาพเกรด เอ พี่กาญจนา สวัสดีครับ เสรีไทยรถสวย ใครสนใจรถทักบ้านเขียวได้เลยนะคะ เสรีไทยรถสวยมีสามสาขา สาขามิน มีนบุรีหนองจอก และสาขาแยกตะปา และสาขาสนามบิน ใครสนใจแวะเข้าไปดูได้เลยนะครับ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่กาญจนา นี่ คอมเมนต์พี่กาญจนาขอบคุณมากๆเลยนะคะ อ่า มีราคาก็แล้วแต่พี่ๆ พี่ๆดู ดูเป็นตัวไหนก็มีหลากหลายราคานะคะ รถมีหลากหลายราคานะคะ ราคาเริ่มต้นก็ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ร้านเปิดทำการตั้งแต่ แปดโมงครึ่งนะคะ จนถึง ห้าโมงครึ่งพี่ๆ นี่ อย่าทำสื่อคันนี้เดี๋ยวทำสื่อกันอีกนะ ทำสื่อ ถ่ายคลิปกันต่อพี่ๆ นี่รถเพิ่งเข้าใหม่นะ เพิ่งเข้าใหม่มาอีกหนึ่งคันพี่ๆ หัวเดี่ยว โฟร์วิว นะคะ เพิ่งเข้าใหม่มาอีกหนึ่งคัน นี่ใช้งานได้เลย ใช้งาน พร้อมใช้งานนี่พี่ๆสวยมาก คันนี้สวยมากนะคะ น้องเพิ่งเข้ามาเลย เป็นสีเทาดำด้วย เป็นสีเทาดำด้วย รถเพิ่งเข้ามา แต่งหล่อสไตล์ออฟโรดแค่ชุดแต่งพี่ๆ แค่ของตกแต่งมูลค่าครึ่งแสนกันแล้วนะคะ ให้อะไรบ้าง ตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวล้อพี่ๆ ล้อแม็กนะคะ ได้ส่วนของตัวล้อแม็กพี่ๆดูก่อน ล้อแม็กคิ้วล้อ ไฟหน้านี่คือแบบใส่กิ๊กมาก ไฟหน้านี่คือแบบซูมเข้าในใส่กิ๊กมากพี่ๆ ตัวนี้ สีเทาดำนะคะล้อแม็กแฮมเมอร์นะล้อแฮกล้อแม็กแฮมเมอร์พี่ๆตัวนี้ เครื่องยนต์ สองจุดแปด นะคะตัวนี้ บันไดข้างเพิ่งตกแต่งใส่ให้ใหม่เลย คิ้วกันศาสตร์มีให้ นี่พี่ๆดูนะคะตัวน็อตนี่คือเรียงตัวกันสวยงามมาก เรียงตัวกันสวยงามมากพี่ๆ แม็กไลเนอร์ก็ยังคงสภาพสวยเนาะ นี่ตัวนี้แม็กไลเนอร์ยังคงสภาพสวยพี่เดี๋ยวขอดูข้างใน เดี๋ยวขอดูข้างในพี่ๆน้องเฟิร์สใครถ่ายอะ โอเค เดี๋ยวน้องแป้งเสร็จพี่ค่อยถ่ายต่อเนาะ นี่เลยค่ะพี่พี่ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวน้องเขาจะแบบทำสื่อเนาะ สวยมากพี่ๆตัวนี้ฟังก์ชันหน้าจอระบบทัชสกรีนขอบคุณสติกเกอร์นะคะ ราคาใช่ไหมคะ ตัวนี้รู้สึกว่าราคาหกแสนนิดๆนะคะพี่ๆเดี๋ยวพี่ทักมาที่น้องแป๊บได้เลยเบอร์ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หกเก้าเก้าเก้านะคะ เดี๋ยวแป๊บส่งรายละเอียดรูปรถไปให้ตัวนี้น้องเพิ่งเข้ามาเลยรถสวยกริบมากพี่ๆสวยกริบมากนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดูเม็ดอาร์คอ่านี่แข็งหนึบ แข็งหนึบเลยพี่ๆสวยมากตัวนี้ รถเดิมๆมาเลยพี่ๆรถเดิมๆเพิ่งสปาเสร็จเลยเนาะ ตัวนี้เป็นโมเดลปียี่สิบสาม รู้สึกว่าราคาประมาณหกแสนต้นๆนะพี่ๆเนาะนี่ตัวนี้ ปียี่สิบสามอันนี้จดโมเดลปียี่สิบสามนะคะเรามีปียี่สิบสามแล้วก็มีปียี่สิบสี่ด้วย มีปียี่สิบสามแล้วก็มีปียี่สิบสี่ด้วย นี่ ไมล์หลักหมื่นนะจ๊ะไมล์หลักหมื่นแล้วสวยมากพี่ๆคันนี้สวยมาก สวยมากเนาะตัวนี้ ด้านหลังก็มีกันชนหลังให้ ด้านหลังก็มีกันชนหลังให้ใส่ไปให้ใหม่เลยพี่ รถกระบะเท่าไหร่พี่ยานิสาตัวนี้นะคะหกแสนต้นๆพี่ๆตัวนี้ นี่ สวยมากสวยเดิมมากพี่ๆตัวนี้นะคะ รถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีตัดต่อไม่มีกรอไมล์นะคะ ได้ยินแต่เสียงใสๆเสียงหวานๆมีเสน่ห์ คุณแม่คะคุณสวยไปยืนอยู่มุมไหนเนาะ แม่คุณเอ๋ย วันนี้คุณคุณคุณแม่ค้าคุณรีวิวนะคะขออยู่หลังหลังหลังกล้องเนาะวันนี้ ขออยู่หลังกล้องเนาะพี่ๆนี่ ไม่แค่สามหมื่นเท่านั้นพี่ๆไม่แค่สามหมื่นเท่านั้นพี่ๆไม่น้อยมาก ปียี่สิบสามแท้เลยพี่ปียี่สิบสามแท้เลยเนาะตัวนี้น้องแป๊บปีใหม่กลับบ้านไหมครับนะคะ ค่ะอยู่สุราษฎร์ค่ะพี่อยู่สุราษฎร์ ก็ต้องกลับอยู่แล้วนะพี่เนาะปีใหม่ต้องกลับอยู่แล้วนะคะขอบคุณมากเลย นี่เลยค่ะพี่เครื่องยนต์ สองจุดแปด สภาพสวยมากเลยใครอยากได้ สี่ ประตูนะ สี่ ประตู ออโต้ โฟร์วิว นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็น โฟร์วิว เหมือนกันพี่ๆ สวยมากเหมือนกัน สวยมากอีกหนึ่งคันเหมือนกัน แล้วก็ อีกหนึ่งคันจ้ะพี่ๆ นี่ ดีแม็ก ของเรานั่นเองเนาะ กระบะ ดีแม็ก ตอนเดียวของเรานั่นเองพี่ๆ ช่างสวยงามอะไรขนาดนี้ ช่างสวยงามอะไรเบอร์นี้พี่ๆ นี่เลยค่ะ พี่ๆค่ะ ใครสนใจเนาะ กระบะ ดีแม็ก ใครสนใจกระบะ ดีแม็ก พี่ๆ ตัวนี้ ตัวนี้สวยมาก นี่เพิ่งต่อตู้พี่ๆ เท่าไหร่ เอาคันนี้แหละ คันไหนจ๊ะพี่ คันไหนจ๊ะ พี่สนใจเป็นคันไหนเอ่ยจ๊ะ พี่สนใจเป็นคันไหนเอ่ย สี่ประตูออโต้โฟร์ก็มีนะคะ ตอนนี้กระบะแคปก็มี รถตู้ทึบก็มี มีหลายคันนะคะพี่ สวยงามไปหมดทุกอย่างจริงๆครับ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่ มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย เข้ามาชมดูก่อนได้เลยพี่ๆที่ร้าน เข้ามาชมดูก่อนได้เลย วันนี้มันก็จัดโปรโมชั่นนะคะ ลดสูงสุด ห้าหมื่น เลย แต่ละคันนี่บอกก่อน ลดสูงสุด ห้าหมื่น เลยนะคะ เข้ามาชมดูก่อนได้เลยค่ะพี่ๆ เข้ามาชมดูก่อนได้เลยนะคะ ใครอยากดูรุ่นไหนคันไหนพี่ๆคอมเมนต์มาได้เลย รถตู้นะคะ พี่บุญอะไรเอ่ย บุญจร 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 นี่สวัสดีค่ะ Hello everybody Hello good evening นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วย คันนี้สีดำเนาะ เบาะได้เบาะ วี ไอ พี สีดำสวยๆ พี่ๆดูคันนี้ เกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ธรรมดารถเพิ่งเข้าใหม่มาเลยพี่ๆคันนี้ เกียร์ธรรมดา สภาพสวยๆ เนาะตัวนี้ สภาพสวยๆ เนาะคันนี้ ใครอยากได้นะคะ ในส่วนของตัวรถตู้นะคะ หน้าจอฟังก์ชันระบบทัชสกรีนด้วย หน้าจอฟังก์ชันระบบทัชสกรีน มีกล้องบันทึกหน้าให้ด้วยคันนี้ มีกล้องบันทึกหน้าให้ด้วยนะคะ หน้าจอฟังก์ชันระบบทัชสกรีน ผมกดไลค์ให้คุณแม่ค้าคนสวยแล้วนะครับ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านเลย ตอนนี้รถกระบะแคปของเราเนาะราคาเริ่มต้น สามแสนนิดๆนะคะ แคปตัวเตี้ยก็จะอยู่ประมาณ สองเก้าเก้า แคปตัวเตี้ย สองเก้าเก้า นะคะ เป็นตัววีโก้ เป็นตัววีโก้ นี่ทักทายสวัสดีค่ะ คุณสุเทพนะคะ พี่สุเทพ สวัสดีค่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูรถตู้คันนี้อีกนิดนึง พี่ๆหลายๆท่านอยากได้รถตู้ไปวิ่งงานนะคะ อยากได้รถตู้ไปวิ่งงานพี่ๆ ก็จัดได้เลยเนาะ ก็จัดได้เลยพี่ๆค่ะ จัดง่ายออกง่าย จัดง่ายออกง่ายเนาะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู จัดง่ายออกง่าย นี่เลยค่ะ รถตู้สภาพสวยๆ รถตู้สภาพสวยๆเนาะ จัดง่ายออกง่าย เอกสารไม่ยุ่งยาก จัดง่ายออกง่าย ตัวนี้มีถังดับเพลิงให้ มีคอนทุบกระจกให้ มีม่านบังแดดให้ แล้วก็เบาะหนัง วี ไอ พี สามแถว เป็นสีดำเนาะ เป็นสีดำพี่ๆ สวย สวยเหมือนกันสีดำเนาะ ตัวนี้ จัดง่ายออกง่ายนะคะ จัดง่ายออกง่าย เอกสารไม่ยุ่งยาก เข้ามาดูก่อนได้เลยพี่ๆ เข้ามาดูก่อนได้เลย อ่ะ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดด้านในกันอีกนิดนึง เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดด้านในกันอีกนิดนึงเนาะ นี่เลยค่ะตัวนี้ มีจักรยานไหม ไม่มีค่ะพี่ ขออภัย ทางโน้นหนาวไหมครับคนดี ทางนี้ค่อนข้างจะ บางวันก็ฝนตกพี่ๆ บางวันก็แบบ อากาศหนาวเหมือนกันนะคะ แต่วันนี้ไม่หนาวนะคะพี่ๆ วันนี้ไม่หนาวเนาะ จักรยานไม่มีนะคะ ทางโน้นหนาวไหมครับคนดี ไม่หนาวนะคะพี่ๆ แดดแรงมากวันนี้แดดแรงมากค่ะ แดดดีมากๆเลยวันนี้ขอบอก สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วน้องแป๊บรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ทางนี้รู้สึกว่าหนาวเหลือเกินคุณเอ้ย <chuckles> ฝั่งนั้นหนาวใช่ไหมคะพี่ ฝั่งภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือค่อนข้างจะหนาวนะคะ ช่วงแบบปลายปีนะคะ ช่วงแบบปลายปีนะคะ หรือว่าต้นปีก็จะหนาวหน่อย รอบก่อนน้องแป๊บไปเที่ยวฝั่งภาคเหนือเนาะ ก็แบบ อากาศหนาวแทบจะไม่ต้องอาบน้ำกันเลยทีเดียวพี่ๆ อากาศหนาวแทบจะไม่ต้องอาบน้ำกันเลยทีเดียวพี่ๆ หนาวเยอะมาก แทบจะไม่ต้องอาบน้ำกันเลย กระบะตอนเดียวใช่ไหมคะ กระบะตอนเดียวราคาเริ่มต้นตอนนี้ สามแสน กว่านะคะ อ่า ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ พี่ยานิสาสนใจทักหาน้องแป๊บได้เลย ทางนี้รู้สึกหนาวเหลือเกินนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะพี่ๆ ห่มผ้า ห่มผ้านะคะ ใส่เสื้อหลายๆชั้นนะคะ นี่ ใครอยากดูรุ่นไหน ตอนเดียวนะคะ ตอนเดียว ตอนนี้มีราคาเริ่มต้น สามแสน กว่าๆนะคะ ตอนเดียวลูกค้าสนใจทักมาได้เลยนะ หรือฝากเป็น ไอ ดี ไลน์ มาก็ได้นะคะ หรือฝากเป็น ไอ ดี ไลน์ มาก็ได้นะคะ เดี๋ยวแป๊บส่งรายละเอียดรูปรถให้ชม เดี๋ยวแป๊บส่งรายละเอียดรูปรถให้ชมนะคะ นี่เข้ามาชมเข้ามาดูก่อนได้ รถครอบครัวก็มีนะคะพี่ๆ ใครอยากได้รถครอบครัวนะคะ เข้ามาชมก่อนได้เลย เข้ามาชมก่อนได้เลย นี่จัดง่ายออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก หรือพี่ๆคนใดอยากได้ในส่วนของตัวไฮบริดนะคะ ตัวไฮบริดเป็นรถครอบครัว ห้า ที่นั่ง Toyota Cross นะคะ หนึ่งจุดแปด ไฮบริด Premium Safety หนึ่งจุดแปด ไฮบริด Premium Safety คันนี้เลยพี่ๆ สภาพสวยหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวเก๋งนะคะ ตัวเก๋งเราก็มีหลายคันด้วย ไม่ว่าจะเป็น Honda City นะคะ เป็น Honda City Toyota Yaris นะคะ เรามีทั้ง Yaris Hatchback ห้า ประตู และ Yaris Ativ นะคะ นอนคนเดียวเดียวดายขาดคนรู้ใจนอนเคียงข้างครับ คุณแม่คะคนดีเอ้ย <laughs> ต้องหาคนนอนเพื่อนแล้วค่ะพี่ ต้องหาคนอยู่เพื่อนเนาะ นี่เลยค่ะ ใครสนใจก็สอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เลยนะจ๊ะ นี่รถสวยๆนะคะ ที่เสรีไทยรถสวยก็มีรถให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ ก็มีรถให้เลือกเยอะแยะมากมาย พี่ๆสามารถเข้ามาชมเข้ามาดูนะคะ รายละเอียดตัวรถที่ร้านกันได้ มีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นเก๋งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งเป็นกระบะ เป็นเก๋งเป็นกระบะนะคะ เป็นรถตู้ เป็นรถทำเงินทำงานนะคะ สายบรรทุกเราก็มี สายบรรทุกเราก็มีมาให้เหมือนกัน ชอบคันไหนพี่ๆจัดได้เลย ชอบคันไหนพี่ๆจัดได้เลย จัดง่ายออกง่ายนะคะ บางคันก็แบบฟรีดาวน์ได้เลย บัตรประชาชนใบเดียวได้อยู่ แล้วก็ลูกค้าที่แบบ มีหน้างานนะคะ รับเหมาอะไรต่างๆ ก็ออกได้เหมือนกันนะคะพี่ๆ รับเหมาก่อสร้าง หรืออาชีพทำสวน มีเอกสารสิทธิ์ที่ดิน แล้วก็มีในส่วนของพวกสลิปเงินเดือน พนักงานเงินเดือนนี่ออกง่ายมาก รัฐวิสาหกิจ หรือจะเป็นในส่วนของตัว เขาเรียกว่า รัฐวิสาหกิจ ข้าราชการ ข้าราชการบำนาญนะคะ อันนี้เท่าไหร่ คันนี้เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่ คันนี้เท่าไหร่เอ่ย จีบเซลได้ไหมคะ น้องอายุเท่าไหร่เอ่ย เออ น้องอายุเท่าไหร่เอ่ย นับเป็นบุญวาสนานำพาได้มาเจอคนสวยใจดีขอบคุณค่ะ พี่เสรีหรือเปล่า สวัสดีค่ะ จีบรถได้ไหมคะ จีบรถ จีบเซลล์อย่าจีบเซลล์เลยเนาะ เซลล์กินเก่งเนาะ เซลล์กินเก่ง อ่ะ ใครอยากดูรุ่นไหนเพิ่มเติมพี่ๆ เท่าไหร่รถเก๋งเท่าไหร่ รถเก๋งตอนนี้มีราคาเริ่มต้น สามแสน กว่านะคะ มี Fortuner ไหมครับ พี่วันเจริญดีนะคะ มีค่ะพี่ Fortuner จะอยู่อีกหนึ่งสาขาค่ะพี่ Fortuner มีนะคะ อยู่อีกหนึ่งสาขาค่ะพี่ๆ มีทั้งตัวขับสองแล้วก็ขับสี่เลย Fortuner ตอนนี้เรามีสีดำแล้วก็ตัวสีเทานะคะ พี่วันเจริญดีสะดวกให้เป็นสิบหลักได้ไหมพี่ เดี๋ยวแป๊บส่งรูปให้ดู เดี๋ยวแป๊บส่งรูปให้ดูเนาะ หรือติดต่อน้องแป๊บได้เลย ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หกเก้าเก้าเก้า หรือโทรหาน้องแป๊บได้เลย ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หกเก้าเก้าเก้า เดี๋ยวแป๊บส่งรูปให้ดูนะคะ ตอนนี้ฝั่งนี้จะมีเป็น Fortuner แป๊บมีหลายสาขาพี่ๆ มีกรุงเทพแล้วก็มีสาขาฝั่งตะปานด้วย วันนี้แป๊บอยู่ที่สาขาฝั่งสนามบินนะคะ ผิดคิวไหมครับ ครบแล้วนะพี่ครบแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะพี่โนด เสร็จแล้วค่ะพี่วีระชัยนะคะ อ่า เดี๋ยวแป๊บต้องขอตัวลาไปก่อนนะพี่ๆค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ เออ นี่เลยค่ะพี่ๆ ใครสนใจก็สอบถามมาได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้แป๊บต้องขอลงไลฟ์ก่อนแล้วค่ะพี่ๆ แล้วเจอเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวแป๊บจะมารีวิวให้ดูนะคะ แล้วก็จะมาไลฟ์ให้ชม เดี๋ยวอยากดูรุ่นไหนคันไหนก็ทักทายมาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย